สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน write แผ่นกันนะครับ โดยอย่างแรกเราต้องมีโปรแกรมนี้นี่ เวลาคุณโหลด มาก็ ช่างมันเถอะไม่เป็นไร เวลาคุณซื้อคอมมาใหม่เนี่ยมันก็จะมาโปรแกรมนี้ให้อยู่แล้ว มันคือโปรแกรม write แผ่น โอเค เราจะ มาดูกัน แต่อย่าเพิ่งนะ อย่างแรกที่เราจะ write แผ่นได้ก็คือ เราต้องมีแผ่น โอเค เราก็ใส่แผ่นเข้าไป พับแล้วก็ เข้ามาโปรแกรมนี้ พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มาที่รายการโปรด ก็สามารถ write ได้ทั้งสำรองภาพถ่ายและวิดีโอ สำรอง ตรงนี้นะ มันก็จะมีคัดลอก DVD backup ไฟล์อะไรต่างๆ ผมไม่ใช้ เพราะเราจะมา write แผ่น แต่อย่างแรก CDR เป็นแผ่นที่ มีราคาถูกหน่อยนะ แต่มัน เวลาเราใส่ไปเนี่ย เรา burn ข้อมูลมา write แผ่น write ข้อมูลมาแล้วอะเราไม่สามารถลบได้ นอกจากอย่างนี้มาดูกัน ทำซีดีข้อมูลนะ ก็ มีแผ่นใส่แผ่นไปปุ๊บ ก็กดตัวนี้ ทีนี้ผมมีไฟล์แล้ว อย่าไปสนใจ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังเรื่องนี้ เราจะมา add ตรงนี้ เพื่อเพิ่มไฟล์ที่เราอยากใส่ลงไปในแผ่น ผมจะเพิ่มเพลง อยากหยุดเวลา ของปามี่ ผมก็กด add ไปแล้ว ทีนี้ผมจะเช็คว่าใช่หรือเปล่า อ่ะ จะมาดู ฟังไปเรื่อยๆ โอเค ผมเชื่อว่ามันต้องใช่ ทีนี้ พอเรา ลากไฟล์ เรา add ไฟล์เมื่อกี้มาใส่แล้ว เราต้องการให้มันเข้าไปในแผ่นเรา next ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ ตอนแรกมันจะว่างอย่างนี้นะครับ เราก็ต้อง ใส่ชื่อหรือไม่ใส่ชื่อ ก็ได้ แต่ผมจะใส่ ว่าให้ไฟล์แผ่นนี้ชื่ออะไร อ่ะ ผมใช้ชื่อนี้แล้วกัน โอเค จากนั้นเราก็กด burn ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างรอ ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก ฟังก็ได้อ่ะเพลงหนึ่ง โอเค หยุดเพลงแป๊บนะ พอเรา burn เสร็จเรียบร้อย แผ่นมันก็จะเด้งออกมา แล้วมันก็จะบอกว่าการ burn แผ่นของท่านเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเค แล้วผมก็จะ save เอาไว้เหมือน เรารู้แล้วว่าเราเคย burn แผ่นตัวนี้แล้ว ก็ save ตรงนี้เลยก็ได้แต่ผมชอบกด next ก่อนแล้วก็กด save project อันนี้คือเพลง อะไรผมไม่ save ดีกว่า ก็ปิดไปเลย โอเค แล้วตอนนี้แผ่นมันก็เด้งมาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะลองใส่เข้าไปใหม่นะครับ โอเค ก็ รอสักพักหนึ่งนะครับ รอไฟล์แผ่นมันเด้งขึ้นมา สกายริมนะครับ โอเค พอมาเรียบร้อยแล้ว ก็ เข้าไปที่ไฟล์แผ่นของเราว่าเช็คว่า เฮ้ย มีจริงหรือเปล่า เมื่อกี้ผม burn สกายริมไป แล้วก็อยากหยุดเวลาปามี่ ในเพลง ในเรื่องพี่มากพระโขนง โอเค แล้วเราจะมาดูวิธีการลบพวกนี้ เนี่ยมาดูนะ ผมจะลบไฟล์ในแผ่นอย่างเงี้ย มันลบไม่ได้ ผมกด delete เนี่ย มันก็กดไม่ได้ เนื่องจากตัว แผ่นที่ผมใช้เนี่ย มันคือ CDR ไม่ใช่ CDRW ถ้าเป็น CDRW อ่ะ มันสามารถ ลบได้ครับ โอเค ผมจะ มา ลบ แล้วก็ burn ใหม่ มันได้แต่การลบไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วก็ไป burn ใหม่ โอเค ผมจะ burn ใหม่ แล้วก็ลบไฟล์ที่ตัวเองมี เห็นไหมผมมีอยู่2ไฟล์ แต่ผมไม่ต้องการเลย เอ้ย ผมต้องการอยากหยุดเวลา ผมลบสกายริมทิ้ง ผมก็กด delete แค่นี้ แล้วก็ แค่นี้แหละครับ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะทำให้แผ่น ของเราเนี่ย บันทึกไฟล์ตัวนั้นไว้ โอเคพอ พอเสร็จแล้ว แผ่นก็จะเด้งออกมาตามเคย แค่นี้นะครับ ไฟล์เพลงของเราก็จะมีแค่ไฟล์เดียวแล้ว
เอ้ยเปิดเน็ตยัง
เปิดเลย โอเคครับ ตอนนี้แผ่นผมมันก็เริ่มจะเด้งแล้ว เด้งเรียบร้อย ก็เสร็จสมบูรณ์ กดโอเค ไม่เซฟ โอเคครับ การ burn แผ่นมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ